โอเคนะครับ วันนี้ตั้งใจจะมารีวิว เครื่องกาแฟนะครับ เรียกมือสองเลยแล้วกันครับ คือไม่ใช่มือหนึ่งอะที่ผมเรียกมือสองเพราะผมจะขายมือสองนะครับ แล้วก็ มีส่วนที่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ผมจะขายสภาพนี้เลย แล้วก็จะให้ลองดูจะพยายามถ่ายให้เห็นทุกมุมนะครับนี่มันเป็นรุ่น Dream นะครับ รุ่นเนี้ยแล้วก็ ให้ดูทุกมุมว่ามันตรงไหนที่จะต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆครับเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเครื่องใช้ได้ปกตินะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยผมไม่สามารถจะถอดได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีหกเหลี่ยม ผมก็เลย คงถอดให้ดูไม่ได้นะครับ แล้วก็ขาตั้งเนี่ย คือตอนนี้ไม่ได้เครื่องนี้ไม่ได้ใช้มา 2-3 ปี 2 ปี ปีกว่าๆ2 ปีนะครับ แต่ก็เปิดดูอยู่บ้างนะว่ามันใช้ได้อยู่นะครับ ก็เลย ว่าจะขายอะแล้วก็เดี๋ยวให้คนที่ อยากได้ครับ มาใส่ราคามาเลยหรือช่างนะครับ ผมก็ไม่รู้ราคาว่าจะขายยังไงดี แต่ถ้าใครรู้ก็ให้ผมตั้งราคาโซนไหนก็บอกได้นะครับ ก็ มันเป็นของอิตาลีนะครับ รุ่นนี้นี่ครับหม้อต้ม ก็ปกติถ้าจะเห็นไหมสายเนี่ยครับที่มีสีแดงๆตรงเนี้ยนิดนึงนะครับเดี๋ยวนะสายน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ อันนี้อ่ะผมจะให้ดูมุมหม้อต้มข้างบนก่อนนะครับ ผมจะพยายามให้นิ่งนิดนึงนะครับ แต่ว่ากล้องมันแคบไงมันก็เลยไม่รู้จะพยายามถ่ายให้เห็นทุกมุมนั่นแหละครับ ว่า สภาพมันเป็นยังไงนะครับไอ้ตรงด้านซ้ายเนี่ยคือช่องที่จะต้องใส่ ที่ใส่น้ำนะครับพอดีเอาออกไปล้างนะครับ แล้วก็ไอ้สายเนี่ยครับสายข้างๆเนี่ยครับเส้นสายน้ำทิ้งด้านข้างนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เห็นชัดอีกทีนึงนะครับ มันจะต้องเปลี่ยน เพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะซื้อ2หัวครับ เนี่ยไอ้เส้นเนี่ยนะครับ ที่ผมชี้เนี่ย ก่อนหน้าที่ผมจะซื้อ2หัวครับ มันรั่วอยู่ก็เลยเอาสายอย่างอื่นไปใส่ไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะให้เป็นน้ำทิ้งออกมาแต่มันสั้นนะครับ ผมต้องเปลี่ยนเส้นนี้นะเพราะว่าผมเวลาผมใช้เนี่ย ผมต้องเอาออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเอาออกมาแล้วใส่แก้วเป็นไงตอนเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ นี่ครับสภาพโดยรวมๆอย่างที่เห็นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ผมพยายามให้เผื่อช่างหรือใครเห็นเนี่ยก็จะได้ ดูได้นะครับ ว่าสภาพเป็นอย่างนี้นะครับและที่ต้องเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งแน่นอนครับ คือลูกยางตรงนี้ครับเพราะว่าเราใช้มาปี2ปีแล้วลูกยางมันแข็งตายไปแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่ามันเอาไม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็หมุน อันเนี้ยตอนซื้อมันจะเอาตัวเนี้ยแล้วก็มีไอ้เครื่องโม่เมื่อกี้ครับ แล้วก็ซื้อมาจากฮิวคอปนะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ เนี่ยมันมี ตัวเนี้ยนะครับ ตัวกระดกเนี่ย ถ้ากระดกเลยมันเหมือนมันหลวมเกินอยู่นะครับ ถ้ากระดกเปิดอย่างเงี้ยเปิดติด แต่ถ้าดึงสุดนะครับ ดึงสุดมันจะเลยตัวกดแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวตุ่มข้างหน้าไอ้ตัวเนี้ยมันหายไปไหนไม่รู้ นะครับผม มันจะไม่มีไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานเครื่องนะครับ เนี่ยให้ดูคือลูกยางตรงนี้ต้องเปลี่ยนแน่ครับ เพราะว่า มันไม่ได้ใช้มาเป็นปีแล้วครับ แค่มาลองเปิดคอยเปิดคอยเช็ดอยู่ตลอดนะว่าไม่ให้มัน เก่านะครับ ว่าระบบไฟมันยังใช้ได้นะครับ แล้วก็ไอ้หลอดไฟเขียวๆเนี่ยครับเสีย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะครับผมใช้ดู มันจะมีท่อเหล็กข้างล่างตรงหม้อต้มครับ ที่อะไรนะครับผมอยากจะอธิบายยังไงดี มันเหมือนจะรั่วนะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่าผมลองเปิดดูแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้ที่ผมชี้เนี่ยครับ มันก็ไม่หยดนะ <laughs> ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าวันนั้นน้องผมเขาไขครับหรือเปล่าที่มันหยดแล้วนะครับ หรือว่ายังไงนะครับแต่วันนี้เปิด3 ชั่วโมงมันก็ไม่ได้หยดนะครับสักหยดนะครับ นึกออกไหมครับ ก็รวมๆเดี๋ยวผมจะให้ลองให้ดูนะครับว่า ตรงเนี้ย ผมเคยเอาถาดรองไว้ตอนที่มันหยดนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าน้องผมเขาหมุนกลับเข้าไปไม่ให้มันหยดแล้วหรือเปล่านะครับหรือว่าใครแก้ไปแล้วหรือเปล่านะครับ จำไม่ได้แต่วันนี้เปิด3 ชั่วโมงแล้วมันไม่หยดนะครับตรงเนี้ย แล้วก็ เนี่ยตอนนี้จะมีขี้ฝุ่นในเนี้ยผมแกะพื้นไม่ได้ไงไม่มีหกเหลี่ยมก็เลยไม่สามารถจะดูเอาขี้ฝุ่นออกได้นะแล้วตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะมีไอตัวใส่น้ำครับอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็หม้อต้มเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเป็นช่างก็ลองดูเอานะครับผมไม่รู้ว่าจะตั้งราคายังไงนะครับถ้าบอกผมได้ก็จะดีมากครับหรือว่า ใครที่อยากได้ก็ลองใส่ราคามานะครับ เนี่ยมันจะมีตัวก้านอยู่นะครับก้านไอตัวนี้ไอตัวไว้ล้างหัวแล้วก็เรามี pot มีช็อตเดียวกับ2ช็อตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูผมจะเปิดเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงครับ มีตัว stamper มาให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมเปิดเครื่องมาได้สัก20 นาที30 นาทีนะครับแรงดัน pressure มันได้ไปแล้วนะครับเห็นแก้วข้างๆซ้ายมือไหมครับแล้วก็สายมันสั้นไงผมก็เลยเพราะว่าเป็นน้ำทิ้งเนี่ยครับก็เลยต้องเอามาใส่แก้วไว้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จำเป็นจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนต้องตัดสินใจเอาเองนะครับคือก้าน steam ครับมันมีน้ำหยดอยู่เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดูใกล้ๆนะครับมันหยดนะครับ ก็เห็นผมจำได้ว่าผมเคยถามช่างมัน1,000 กว่าบาทหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรงนี้ครับก็คือที่ต้องเปลี่ยนอาจจะต้องเป็นสายนะครับสายน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ก้าน steam นะครับมันมีน้ำหยดอยู่เห็นไหมถ้าสังเกตเห็นเมื่อกี้จะมีหยดปิ้งติ้งลงมานะครับหยดตลอดอยู่นะครับ แล้วก็ลูกยางมันเก่านะครับต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับตรงก้าน steam เนี่ยครับ เมื่อกี้มันหยดอยู่นะครับ แต่ก็ได้ปกตินะครับก็ยัง steam ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ steam ให้ดูวันนี้ครับ เป่าฟองนมร้อน ให้เป็นเดี๋ยวจะทำลายสามมิติให้นะครับ แต่ตัวไอเนี้ยตัวกาแฟมันชงไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับลูกยางมันไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งน้ำร้อนใช้ได้ปกตินะครับไม่ได้มีอะไรหยดนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ เนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้จริงๆมันมีเสียงนะแต่ว่าพอดีผมตัดคลิปเพื่อพากย์ต่างหากนะครับก็เลยจะไม่มีเสียงน้ำร้อนตรงนี้ให้ได้ยินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะไป กดกาแฟมาให้ดูนะครับ ผมต้องจับให้ดีก่อนนะเพราะว่าข้างหน้ามันร้อนนะผมบอกก่อนต้องจับก้านอะไรให้ดีนะมันร้อนเครื่องมันเป็นสแตนเลสเยอะอย่างเงี้ยนะด้านหน้าครับเดี๋ยวผมใส่ก้านเข้าไปอันนี้มันเป็น ช็อตเดียวนะครับ ทำจะใส่กาแฟร้อนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เอาละครับผมเปิดเนี่ยถ้าเปิดเลยไปเนี่ยเมื่อกี้ผมเปิดเลยขึ้นไปข้างบนมันไม่ติดนะครับ จริงๆมันมีเสียงนะแต่ว่าอย่างที่บอกผมพากแล้วมันไม่มีเสียงกดนะครับ รอดูนี่ป่ะมันออกหมดเพราะว่าลูกยางมันไม่ได้กันได้นะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับคือลูกยางมันไม่ไหวแล้วนะครับอย่างที่เห็นนะครับ มันก็ จะ เละเทะอย่างนี้แหละครับ ก็ถึงได้บอกว่าลูกยางคงต้องเปลี่ยนนะครับไม่ใช่คงครับต้องเปลี่ยนเลยครับ สายด้านข้างที่มีแก้วทางซ้ายมือเห็นไหมครับ ตรงนั้นต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันเส้นสั้นไปนะครับ แล้วก็ ลูกยาง นะครับ แล้วก็เห็นไอ้ ก้านเฟชเชอร์นี่นะครับก็แล้วแต่มันหยดอยู่นะครับมันมีน้ำหยดอยู่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ แล้วแต่นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะ steam นมให้ดูนะครับว่ามันยัง steam ได้นะครับจะไปทำลายสามมิตินะครับผม โอเค แล้วก็ไอ้ส่วนตรงนี้ที่ผมว่ามันหยดอยู่นะครับนี่ก่อนนี้ก็ไม่หยดนะครับเปิดมาได้สักพักแล้วนะครับ3 ชั่วโมงนะครับผมมาดูอีกมันก็ไม่หยดนะครับ เนี่ยครับหลังจากผม steam อะไรเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าผมเอาตัดวิดีโอให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามันก็ไม่หยดนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจำได้ว่ามันเหมือนจะหยดอยู่แต่ไม่รู้ว่าน้องผมเขา ไขเข้าไปแล้วหรือว่าเขาให้เอาไปซ่อมแล้วไม่รู้นะครับแต่มันก็ไม่หยดนะครับ ตรงนี้ต้องแล้วแต่ต้องเช็คดีๆอีกทีนึงนะครับอีกจุดเนี้ย นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะ steam นมเป็นไงนะครับ โอเคนะครับผมให้ดูตอน steam เสร็จไปแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ยกกล้องไม่ได้ยกสูงนะเลยไม่เห็นตอน steam นะครับก็เลยว่า ตัดออกไปแล้วกันนะรูปตอนยกนะครับแต่ steam เสร็จตอนนี้ขอล้างหัวนิดนึงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะไป steam ไอ้นมเนี้ยจะไปทำรูปสามมิตินะครับตอนท้ายจะให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวลืมบอกไปอีกนิดนึงครับตัวประกบครับฝาสีแดงๆครับมันเป็นฝาสีแดงนะเดี๋ยวจะประกบให้ดูนะครับ แล้วคราวนี้ตอนถอดออกครับคือจริงๆมันไม่มีมันจะมีน็อตยึดครับแต่ถึงไม่มีมันก็แน่นนะครับแต่คราวนี้หาน็อตไม่เจอว่าน็อตมันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ ถ้าเจอจะใส่ไปให้ด้วยถ้าคนซื้อนะครับแต่ถ้าไม่เจอก็หาใส่เอาเองแล้วกันนะครับน็อต <laughs> คือมันหาไม่เจอไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะครับต้องหาก่อนไม่รู้น้องผมเขาถอดแล้วเก็บไว้ไหนนะครับ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เนี่ยครับไอ้น็อตตรงเนี้ยครับที่ยึดเนี่ยครับด้านล่างนะครับ2ตัวข้างบนอีก2ตัวนะครับมี2ฝั่งก็8ตัวพอดีนะครับ เนี่ยครับไม่รู้หายไปไหนเดี๋ยวไปหาก่อนนะครับ